อันนี้ก็จะเป็นศาลาชมวิวนะ อีกจุดหนึ่งนะตรงนั้นเหมือนเป็นบ้านพัก
ตัวเองกินข้าวเที่ยงประมาณกี่โมง
เออก็ไม่ได้กำหนดขนาดนั้นเลยจ้ะ อันนี้ก็พาเพื่อนพาหลานมาเที่ยวนะ อันนี้จะเป็นศาลาชมวิวบริเวณกรมทางหลวงนะ เห็นโขงเจียมนะ ฮอดแล้วโขงเจียม อันนี้ก็จะเป็นบ้านริมหน้าผานะครับ อยู่ตรง แขวงการทางนี่ใกล้ๆวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะโขงเจียมฮะตัวเมืองโขงเจียมอยู่ข้างล่างฝั่งลาว อันนี้ก็จะเป็น บ้านพักเล็กๆนะครับ ด้านหน้า เป็นตัวอำเภอโขงเจียมนะ แม่น้ำโขงแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดี ชิวๆ บ้านริมหน้าผานะครับ จุดชมวิวโขงเจียม มีชิงช้าด้วยหน้าบ้าน เดี๋ยวลองเดินไปดูบ้าน เป็นบ้านพักเล็กๆนะบ้านพักเล็กๆ มีระเบียงหน้าบ้านนะครับระเบียงหน้าบ้าน บรรยากาศดี หน้าบ้านก็จะเห็นนะครับตัวอำเภอโขงเจียมนะครับ แม่น้ำโขง ฝั่งลาวนะ มุมนี้ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยโอเคเลย บรรยากาศดีจริงๆ
แล้วก็เห็นคนพายเรือ
เห็นคนพายเรือด้วย <laughs> หาปลาตอนเช้า